เจริญพรเด้อ เอฟ ซี ผู้รอคอยผู้ถ่าเบิง ลาวสามัคคีมาแล้วมื้อนี้ท่ามกลางเสียงฝนนิดๆเสียงฝนลิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อากาศดีอากาศดี ตกหมด คืนเลยเมื่อคืนนี่ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ห้า มิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อคืนนี่ก็ ก็ไปได้ดีอยู่เด้ล่ะพี่น้องคันผู้บ่ คันผู้จอก็ได้ได้อยู่พี่น้องผู้จอเนาะ ผู้จอ ก็ไปได้ดีอยู่เพราะว่าไปได้หมด หมดสุนนั่นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ที่จริงก็เขา ไปได้หมดสุ สุลาวเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าสามัคคีก็ได้ วิ่งเก้าวิ่งศูนย์ ลูด เข้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะได้ศูนย์แปด แล้วก็ ลาว วี ไอ พี แต่ว่าวิ่ง กับตัวร่อง ลุดดีพี่น้องมาเข้าตัวจอเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้จอ ผู้จอก็ได้ดีนี่ถือว่าเข้าแม่นว่า ลาว วี ไอ พี กับเข้า เป็น ตัวจอห้าหก ออกหกห้าออกศูนย์หกห้าบน ได้ตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะตัวจอ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี วี ไอ พี กระจอ แปดห้าจอห้าเจ็ดเนาะ จอผมเด่นแปดห้าบ่แม่นจอลืม ลูดแปดห้า ล่องห้าเจ็ดเข้าหาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าหาก็ได้สี่ห้าแม่นบ่พี่น้องเป็นสี่ห้า บัดนี้ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ก็ วิ่งรูด ห้ากับเก้า ตัวร่องเก้าเจ็ดเข้าตัวร่องนะพี่น้องเก้าเจ็ด เข้าเจ็ดตัวร่อง แต่ว่าตัวจอนั่น คือเจ็ดสี่มันว่าพี่น้องจอเจ็ดสี่ ออกสี่เจ็ดถือว่าเข้าสุ ถือว่าเข้าสุลาวเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีสุลาวแปลว่า ผู้เขาเจาะผู้เขาลูดอย่างเดียวก็อาจจะผิดหวังแน่เนาะคันผู้จอนี่มีหวัง ถือว่าถ้าลูด เข้าสองลูดพี่น้อง ปู่ก็ว่าให้ระวังตัวรองตัวจอมันว่าบ่บ่ให้ทิ้งคือว่าเขาหมดทั้งสี่นั่นล่ะ ถือว่าผ่านเนาะจังซี่เนาะผ่านได้ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งผู้ใดพิจารณาย่านเอาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดจังไดสิ เขาไปจับไปจอจังไดไปจองจังได คันผู้เขาตะลุดก็อาจสิผิดหวังแน่เพราะว่ามันมัน มันซิกแซกไปอยู่ แต่ว่ามันได้หมดสุลาวเด้พี่น้อง เทิงลาวสามัคคีเทิงลาว วี ไอ พี เทิงลาวสามัคคี วี ไอ พี เทิงลาวสตาร์เด้อเขาได้หมด ได้หมดสุลาว แต่ว่าพี่น้องผู้สิ พวกเขามาจับมาจองสิผ่านมาซั่นล่ะแต่ของปู่ผ่าน ของปู่ผ่าน ผ่านตลอด เอามื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้อีกนำในเด้อเบิ่ง หนึ่งคนต่อหนึ่งแชร์ให้แน่พี่น้องเอ้ยเหลือตนศาสตร์ปู่นะเหลือตนปู่ ผู้นั่งคิดนั่งเขียนให้แน่เด้อ เขามาเบิ่งแล้วก็กดยกโป้ให้แน่ ถือว่าสงถือว่าสงสารปู่ผู้นั่งคิดนั่งเขียนให้เด้อ ให้ เอฟ ซี ยกโป้ให้แน่ มันบ่มันบ่เมื่อยดอกถ้าบ่ยกโป้กดปรับเข้าไปก็ยกแพ้แว่โลดคอมพิวเตอร์ยกไว้คือหยังนี่ อามาเบิ่งพี่น้องบ้านนี่ ลาวสามัคคี เริ่มแรกคือลาวสามัคคี จับคู่เลย หนึ่งคนหนึ่งยกโป้เด้อพี่น้องเด้อฝนตกเสียงฝนไม่ฝนแน่จังหน่อย สามสี่ มีเสียงฝนมาฝนมา ปอกปอกแป๊กแป๊กนั่นล่ะเมื่อคืนนี่นักอยู่เมื่อคืนนี่ สามสี่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าสี่ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไปนอนเร็วๆไปนอน เดี๋ยวสิให้นอนแล้วบัดนี้เฮ็ดหยังแล้วก่อน เก้าเจ็ด เก้าสี่ หกเจ็ด ฝนตกแมวบ่มีหม้องอยู่พี่น้องแมวอยากนอน สามเก้า สามเก้า วิ่ง วิ่ง <coughs> สามสี่ สามสี่วิ่ง วิ่งสามสี่ กลมเน้นกลมเด่นสามสี่ กลมเด่นสามสี่ กลมเด่นสามสี่แล้วก็ ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าหก เก้าห้า เก้าห้า สามสี่ สามสี่ แปดสอง แปดสอง วิ่ง วิ่งศูนย์เก้า วิ่งศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้าวิ่ง ศูนย์เก้าวิ่ง ผมเด่นศูนย์เก้า ตัวรองเก้าห้า ตัวรองเก้าห้า ลาวสามัคคี ลาว สามัคคี สา มัค คี ลาวสามัคคี พี ไอ พี ไอ พี พี ไอ พี ไอ พี จับคู่ จับคู่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่ห้า สี่ห้า เก้าสอง หกห้า หกห้า เก้าสองหกห้า สี่เก้า สี่เก้า วิ่ง วิ่งก็มาเขียน มันอยากเขียนไปแล้วเนาะพี่น้องมือลั่นมือลั่น มาเขียนไต่กันนี่ละเอา วิ่งเก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ วิ่ง กลมเด่นกลมเด่นเก้าศูนย์ เก้าสองล่อง เสียงฝน เสียงฝนหน่อยมาเสียอยู่พี่น้องปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นี่เสียงฝนหน่อยเสียเด้อ เอาศูนย์วิ่ง ลาวสตาร์ ลาวสตาร์บัดนี้ลาวสตาร์ วี ไอ พี สตาร์ สตาร์ วี ไอ พี ตา วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ สองสาม สองสาม ศูนย์สี่ สามศูนย์ สามศูนย์ สี่สาม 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 ห้าสี่ ห้าสี่ วิ่ง วิ่ง สองสาม วิ่งสองสาม สองสามวิ่ง ผมเด่นสองสาม ล่องสามศูนย์ ศูนย์ เก้าสาม สี่ หนึ่งแปด สาม แปด เจ็ด ห้า ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ผู้เข้ามาใหม่ผู้เก่า ผู้ใหม่ ผู้เก่าคันผู้ใหม่บ่ทันรู้จักก็ กดแชร์ไปบอกเขาเจ้าเด้อบอกหมู่บอกพวกให้รู้จักเด้อพี่น้องเด้อให้รู้จักหลายๆคน เขามาเบิ่งหลายๆคน ผู้เขามาเบิ่งแล้วก็ หนึ่งแชร์ต่อ หนึ่งคนต่อหนึ่งแชร์เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ปู่ขุน ถือว่าซอย เหลือปู่ คือ ซอยค่าสมุดปากกานั่นล่ะ ให้ปู่ได้ยอดไลค์ยอดแชร์นะปู่ทำมาปีหนึ่งแล้วก็บ่ทัน ประสบผลสำเร็จดอกพี่น้องยังไปเรื่อยๆลอยๆอยู่แต่ว่าหัง แห่งหยุดบ่ได้ คือว่า มันได้เข้ามาแล้ว ก็ เอฟ ซี ก็เบิ่งอยู่ เลขมันก็เข้าดีดี เอฟ ซี ก็คิดต่อนั่นนะ ก็เลยทิ้ง เอฟ ซี บ่ได้ เอฟ ซี ก็อย่าทิ้งปู่เด้อหนึ่งคนก็หนึ่งแชร์เข้ามาละ รอบหนึ่งก็แชร์เทื่อหนึ่งแชร์เทื่อละรอบเท่านั้น ไล่เทื่อละรอบไหม แชร์นำก็ได้ กดไลค์รอบเดียวกดแชร์ก็บ่กดก็ได้มันคันมันหาเทียหมู่พวกบ่หลายเนาะคันบ่มีหมู่มีพวกก็กดไลค์เอา กดหนึ่งหนึ่งคนต่อหนึ่งไลค์ คนร้อยคนก็ได้ร้อยไลค์นี่ไหม หนึ่งคนต่อหนึ่งไลค์เด้อถือว่าซอยปู่ปู่ เฮ็ดคลิปมานี่เป็นปีแล้ว บ่ทันประสบผลสำเร็จอยู่ บ่ทันได้ค่าสมุดปากกาอยู่เด้พี่น้อง ค่าสมุดปากกานี่ได้นำ เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นส่งมาให้ซื่อๆเด้ นำทาง ทางช่องบ่ทันได้หยังนี่ ซ้ำเฮ็ดเล่นอยู่ซื่อๆเดะล่ะนี่ ได้มื้อละเล็กละน้อย แต่ว่าบ่ทันสร้างรายได้บ่ทันได้เปิด บ่ทันได้เข้า บ่ทันเข้าได้บ่ทันถึงเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อย่าลืม หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์ ต่อหนึ่งคนเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ มื้อนี้ของวันที่ห้าเด้อของวันที่สี่ก็ผ่านไปแล้วเข้าสี่ เข้าสี่รายการพุ่นนี้พี่น้องมันยังเข้า มันเข้าเป็นตัวจอก็มีเข้าเป็นตัวรูดก็มีผู้รูดก็สิผิดหวังแหน่จักหน่อยเนาะผู้รูดก็ได้อยู่ดอกสอง สองลาวอยู่ ผู้เข้าตัวจอก็ผ่านอยู่ มื้อนี้ให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคๆมั่นๆกันเด้อวันที่ห้าเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่งโชคหมานกัน พ้อกัน คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี